โชคร้ายน้ำนั้นเต็มไปด้วยคลอเดโคน เพราะตัวอย่างที่เดสนำไปเผยว่ามีปริมาณมากกว่าปกติ สี่สิบสี่ เท่า ซึ่งคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อเอ่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ มันสูงมาก
เด็กคนนี้อาจอยู่ในอันตราย จากที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าว การได้รับยาฆ่าแมลงอาจนำไปสู่โรคร้ายแรงได้
มันถูกแปดเปื้อนโดยโมเลกุลที่มองไม่เห็น มันเลยขีดจำกัดที่พอจะดื่มได้ เป็นเรื่องปกติที่คุณไม่เคยป่วย เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นพิษฉับพลัน แต่ว่ามันทำให้คุณป่วยในระยะยาว นั่นคือเหตุที่เราเห็นการเป็นอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้น ซึ่งไม่เคยพบในมาร์ตินิก ตอนนี้เราเป็นกันมาก โดยเฉพาะในบัสซูอิน มีการเป็นโรคพาร์กินสันและมะเร็งเพิ่มขึ้น นี่เป็นโรคที่เราไม่เคยเป็นในมาร์ตินิก และตอนนี้เป็นกันมาก ควรจะมีการแจ้งห้ามการดื่มน้ำนี้แล้วนะ ไม่ควรที่จะดื่มมันเลย
ในรายชื่อโรคยาวเหยียดที่เกิดจากยาฆ่าแมลง มะเร็งต่อมลูกหมากก็อยู่ในนั้น ที่นี่ผู้เป็นมะเร็งชนิดนี้ได้เพิ่มขึ้นสามเท่าในช่วงสิบปี
สวัสดี สวัสดี เชรูเบน สบายดีไหม
ลุยส์บูทรองมาหาเพื่อนของเขามอยส์เชรูเบนเสมอ ชาวไร่ผู้นี้ทำงานมากว่า สามสิบ ปีในไร่กล้วย เช่นเดียวกับชาวไร่อื่นๆ เขาได้สัมผัสยาฆ่าแมลงโดยตรง ตอนนี้เขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เขาแน่ใจว่าเขาเป็นเหยื่อของคลอโดโคน ในช่วงนั้นรัฐบาลไม่ได้แนะนำให้สวมชุดป้องกันขณะพ่นยาเลย
ผมต้องเอาเรื่อง ผมต้องเอาเรื่องไม่เพียงเพราะที่ดินผมมีสารพิษนะครับแต่เพราะทางรัฐทำให้ผมได้รับสารพิษโดยที่รู้แก่ใจเพราะพวกเขาไม่รับผิดชอบ
เราได้ปล่อยเรื่องนี้มาสามสิบปีแล้ว เรื่องเลือดแปดเปื้อนไปได้ยาวนานสามสิบปี เรื่องวัวบ้าเหมือนกัน แต่โชคร้ายในเวสต์อินดีส รัฐบาลได้ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อผลกำไรทางเศรษฐกิจ
มอยส์เชลูเบนอยากให้เราดูบางอย่าง เขาได้เก็บคลอโดโคนบางส่วนไว้ ในสายตาเขานี่คือที่มาของความโชคร้าย
ผมเชื่อว่าผมพังแล้วครับครอบครัวผมแย่แล้วคนรุ่นหลังก็แย่แล้วเพราะ เอ่อ เด็กๆที่อยู่นี่ ผมพูดอยู่เสมอว่าอะไรเอ่อเด็กที่ยังไม่เกิดก็โดนหนักแล้ว มาร์ตินิกได้กลายเป็นโลงศพขนาดใหญ่ไปแล้วล่ะครับ และโลงศพนี้ก็เคลือบสีได้แย่มากเลย นั่นคือสิ่งที่ชาวฝรั่งเศสทุกคนในแผ่นดินใหญ่และทั้งโลกควรรู้ว่า ขณะที่พวกเขาพูดเรื่อง อิสรภาพภราดรภาพและสิทธิมนุษยชนทั้งหลายนั่น คนของเราถูกทำลายไปแล้วทำลายอย่างหนักด้วยล่ะครับมันรุนแรงมาก
เราไปพบกับผู้ค้ายาฆ่าแมลง ในสายตาพวกเขาเรื่องคลอโดโคนไม่มีจริง
นี่คือข้อมูลที่ไม่ถูกนะครับ มันเหมือนโฆษณาชวนเชื่อเลย เพราะทุกวันนี้นะมีตัวเลขมะเร็งในมาร์ตินิกที่เก็บไว้อย่างดีอยู่ ฉะนั้นเพื่อตอบคำถามแรกเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย จริงๆแล้วชาวเวสต์อินดีสทำลายสถิติเรื่องนี้ เอ่อเรารู้ว่าเป็นเอ่อเพราะเอ่อปัญหาเชื้อชาตินะครับ คือคนดำเนี่ยเอ่อมีโอกาสสูงกว่าที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เราทุกคนอาจได้รับมันโดยที่ไม่เป็นปัญหาต่อสุขภาพก็ได้
อย่างไรก็ตาม ถ้าเรามองดูคาริเบียนโดยรวมๆในเวสต์อินดีสที่คลอโดโคนถูกใช้นั่นเอง ที่มะเร็งต่อมลูกหมากมีจำนวนสูงสุด เรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับคลอโดโคนกลายเป็นงานของรัฐบาล นอกจากนั้นศาลอุทธรณ์ในมาร์ตินิกเพิ่งจะพิจารณาคดีถูกสารพิษของหลุยส์บูทองว่ารับคดีไว้ได้
ตอนนี้ผมอยู่เขตตรงกลางของฝรั่งเศส เหนือที่ราบบุส ผู้ผลิตข้าวสาลีของยุโรป ลองนึกภาพทุ่งราบขนาด หกแสน เอเคอร์ ซึ่งถูกใช้เพาะปลูกธัญพืชทั้งหมดดูสิครับ เมื่อได้เห็นเครื่องเก็บเกี่ยวเหล่านี้ เราได้ตระหนักว่าพลังงานได้เปลี่ยนแปลงการทำไร่ไปมากแค่ไหน ไม่ใช่ทุกคนในโลกที่ได้เข้าถึงพลังงานเช่นนี้ นั่นคือเหตุที่เกษตรกรเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของโลกได้ใช้รถแทรกเตอร์ นี่คือภูมิประเทศแบบฝรั่งเศสทั่วไปครับ ผมบินไปเหนือฝรั่งเศสในทุกทิศทางแล้ว และมันดูราวกับว่าฝรั่งเศสนั้นเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถูกทีเดียวเมื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผืนดินนั้นเป็นทุ่งนาครับ การเกษตรของฝรั่งเศสเน้นผลผลิตที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง เราเป็นผู้ส่งออกอันดับสองรองจากสหรัฐ ขณะที่เรามีที่ดินน้อยกว่า ยี่สิบ เท่า ดูเครื่องเก็บเกี่ยวที่สง่างามพวกนี้สิครับ เหมือนด้วงยักษ์ที่เดินไปตามทุ่งเลย เขตตรงกลางไม่ได้มีเพียงบุส ซึ่งมีทุ่งข้าวสาลีไกลลิบเท่านั้น ห่างไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร คือแหล่งของความหลากหลายด้านอาหารฝรั่งเศส เมื่อห้าร้อยปีก่อนในหุบเขาโลอา รอบๆปราสาทเหล่านี้เมล็ดพันธุ์ถูกนำเข้ามาจากทั่วโลก นี่คือเชนอนโซ บนริมน้ำดุจกระจกของแม่น้ำแชร์ ที่นี่ในจัตุรัสไดแอนคือที่ที่ผักโขมและอาร์ติโชกถูกปลูกในฝรั่งเศสครั้งแรกเพราะแคทเธอรีนแห่งเมดิชีซึ่งนำมันมาจากอิตาลี ปราสาทแชมบอดฟรังซูที่หนึ่งก็มีบทบาทในการทำให้อาหารหลากหลายเช่นกัน ลูกพลัมถึงก็ถูกตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่มเหสีของพระองค์ราชินีคลอด ดูสีต่างๆที่ลานปราสาทวีลองตรีสิครับ นี่อาจเป็นสวนแรกสุดในฝรั่งเศสเลยทีเดียว กะหล่ำบีทรูท กระเทียมลีกภาพโมเสกนี้ประกอบด้วยพืชผักนานาชนิดครับ ทุกวันนี้การชื่นชมความหลากหลายแบบนี้ได้หายไปแล้ว ในบูสเช่นเดียวกับหลายแห่งทั่วโลกการทำฟาร์มเริ่มมีมาตรฐานและยิ่งกว่านั้นคือเน้นปริมาณ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาผืนดินถูกให้น้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงมากมาย ผลก็คือไส้เดือนแมลงและแบคทีเรียที่ทำให้ดินมีชีวิตกำลังหายไป เราก็เลยจะไปพบกับลิเดียและคลอดบูกินจอง ผมเรียกพวกเขาว่าหมอดิน พวกเขาคือนักชีววิทยาเกี่ยวกับดินและสิ่งที่พวกเขาจะบอกไม่ได้ทำให้ทุกคนดีใจ หมอดินซึ่งบอกได้ว่าดินกำลังป่วยคุณบอกว่ามันเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เอาครับเราพูดว่าเหนื่อยนะฮะและจริงๆแล้วเราใช้คำว่าดินล้าดินส่วนใหญ่ในยุโรปเริ่มจะเหนื่อยดินพวกนี้ให้ผลผลิตลดลงแม้จะใส่ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงลงไปหลังจากการศึกษาลิเดียและผมได้ตระหนักว่าดินนี้สูญเสียสัตว์ในดินไปซึ่งกำลังตายไส้เดือนดันดินขึ้นมาที่ผิวเท่าน้ำหนักตัวของมันทุกวันให้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ฟอสฟอรัสดินที่ดีหมายถึงดินที่มีไส้เดือนสองตันต่อเฮกเตอร์ครับ
ดินนี้ตายแล้วในด้านหนึ่งไม่เป็นเรื่องน่ากลัวแต่ในอีกด้านมันไม่มีชีวิตแล้วเราใส่ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงมากกว่าแต่ก่อนแต่ผลผลิตก็ไม่เพิ่มขึ้นเลย
อืม เราเป็นผู้ทำเรื่องนี้หรือเปล่า
เราเป็นผู้ทำครับเพราะเรามองว่าดินเป็นเราทำให้การเกษตรแบบเรียบง่ายเราเชื่อว่าดินเป็นเพียงสิ่งรองรับขณะที่จริงๆแล้วดินอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเชื่อ
อืม อืม
การทำให้เรียบง่ายนำไปสู่การใช้ปุ๋ยเคมีซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้กับพืชเรามันทำให้พืชป่วยเราจึงเริ่มใช้ยาฆ่าแมลงที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตในดินและเราก็เข้าสู่วงจรที่เลวร้าย
เห็นไหมคะดูดินนี่นะคะนี่คือดินด้านบนมันสูญเสียสัตว์ไปทั้งหมด
นะฮะ
และเริ่มมีมอสขึ้น ใต้ลงไปหน่อยมันได้รับผลกระทบน้อยลงดูโครงสร้างมันสิคะแต่ข้างบนเนี่ยมันอัดแน่นเลยเห็นไหมคะ
อืม ครับครับ เออคุณหมายถึงมันอัดแน่นเพราะรถแทรกเตอร์ที่เหยียบมันซ้ำและซ้ำอีกใช่ไหมครับ
เพราะเครื่องจักรใช่ครับถูกต้องมอสเป็นพืชที่เติบโตบนหินนี่จึงหมายถึงดินกำลังเปลี่ยนหินซึ่งปกติแล้วครับยังไม่ใช่ตอนนี้แต่กำลังเริ่มนี่บอกว่ามันเริ่มเสื่อมลงจึงได้เวลาส่งเสียงเตือนกับพวกชาวไร่ชาวนาแล้วระวังถ้าคุณไม่นำสัตว์กลับมาในดินมันจะเปลี่ยนเป็นหินครับ
อ๋อ อืมแต่ตอนนี้ยังไม่เป็นนะ อ๋อ ครับ ดินที่เราเดินกันอยู่เป็นสิ่งปาฏิหาริย์ ดาวของเราอาจเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีดินอุดมสมบูรณ์ หรือพูดอีกอย่างดินที่มีชีวิต ช่วง สามสิบ เซนติเมตรแรกเป็นบ้านของสัตว์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไส้เดือนอย่างเดียวก็หนักเท่ากับสัตว์ทุกชนิดรวมกันแล้วนะครับ หากว่าชีวิตในดินหายไป ทุกสิ่ง ก็จะอ่อนแอลงครับ จริงหรือไม่ที่เรานำเข้าข้าวสาลีส่วนใหญ่เพื่อทำขนมปังในฝรั่งเศสเนี่ยแหละครับ
ครับข้าวสาลีของเรายังไม่ใช่แบบคุณภาพสูงนะครับเราจึงนำเข้าข้าวสาลีที่แข็งแรงกว่าจากอาร์เจนตินาหรืออเมริกาเหนือเพื่อทำขนมปังเพราะข้าวของเราถูกป้อนด้วยปุ๋ยเคมีมันเหมือนกับให้เด็กกินแต่น้ำตาลและขนมขบเคี้ยวมันจะมีขนาดใหญ่ใช่อ้วนแต่สุขภาพไม่ดี
อืม อืม คุณมองอนาคตเอาไว้ยังไง
ในแง่ร้ายครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นหลายประเทศในอเมริกาใต้เริ่มเทคนิคกึ่งทางตรงแล้ว
กึ่งทางตรงหมายความว่าไง
หมายถึงการเลียนแบบป่าไงครับป่าจะมีพืชต่างๆเสมอพืชก็เหมือนผมบนหัวเรามันปกป้องเราสิ่งที่เราต้องทำคืออย่าให้พื้นดินว่างให้มีอะไรปลูกไว้เสมอเพื่อเพิ่มจำนวนไส้เดือนดินจะเริ่มกรองสารอีกครั้งเกษตรกรไม่ต้องทำร่องน้ำอีกแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเขาจะลดการใช้ปุ๋ยลงทำให้ดินมีชีวิตเอ่ออีกครั้ง
มีการทำแบบนี้ในฝรั่งเศสหรือยัง
ในฝรั่งเศสผมว่ามีราวหนึ่งหมื่นเฮกเตอร์ที่เป็นแบบนี้นะครับ
อืมฮึอืม
สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อน้อยมากๆอ่ะเพื่อให้คุณนึกออกอะนะเกษตรกรคนล่าสุดที่เราให้ทำแบบนี้เก้าสิบเฮกเตอร์ในปีแรกเขาประหยัดค่าเชื้อเพลิงไป
อืม
เจ็ดพัน ยูโรสำหรับพวกเอ่อเกษตรกรใหม่ถ้าเขาประหยัดค่าเชื้อเพลิงได้ เจ็ดพัน ยูโรเขาก็ดีใจแล้วเพราะเขาเพียงต้องพรวนดินและปล่อยให้แทรกเตอร์อยู่นิ่งๆในตอนแรกคนอื่นหัวเราะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็บอกว่าดูสิเขาทำได้ดีกว่าเราแล้วนั่นจึงทำให้เรามีความหวังบ้าง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินบนโลกสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ไป นี่เป็นสถานการณ์ในอินเดียแต่กระนั้นเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนปุ๋ยและยาฆ่าแมลงซึ่งทำให้เกิดปัญหาทุกวันนี้ได้ช่วยประเทศไว้จากความ